ขัดคอ พ่อและแม่ทั้งสองผู้เคยเลี้ยงดอกเพียนพามทรมานทรกรรมเสือว่าเป็นลูกจางพ่อปานสร้างวาลาพูนชีวิตจนแสนจูนทุกบ่มีเสื้อผ้าฟ้าเฮือนดีพอลีอยู่ก็จริงแล้วพักอีตูฝนก็เหียนเก็บใส่แกงอ้อมหน่อไม้สิไข่บางกว่าพ่อเอ้ย ลูกบอกเคยไกลข้างสองฟ้าพรมถนอมเนียงดอกพอ เทือขอกินพริกกินเกลืออยู่กับพ่อแม่เท่าอย่ามาเว่าว่าให้ไป เออเป็นเสื้อสาไทยมายอมไปเป็นเผ่าขอนอนหนาวไปตามว่า